สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมมีไฟ ตะเกียงของ Goal Zero นะครับ มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ จากที่ตามหากันมานานแสนนานนะครับ <laughs> กว่าจะได้ก็ พอพอสมควรอยู่เหมือนกัน <laughs> ก็คือ ผมจะมาแกะกล่องให้ดูว่า ไฟตัวนี้คุณสมบัติมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็จะมี ตอนท้ายจะมีอุปกรณ์เสริมที่ใช้กับตัวตะเกียงตัวนี้นะครับ อ่า ครับ แกะมาเลย นี่ครับ แล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่า เอ่อ ผมได้ใช้งานมาสักพักหนึ่งแล้วก็คือ ไอ้ตรง ป้ายสีส้มนี้เขาก็จะเป็นบอกรายละเอียดเกี่ยวกับโหมด demo ก็คือโหมด demo ก็คือโหมด ตอนแรกเลยนะครับ ก็คือเวลาเรากด ครั้งแรกมันจะเป็นไฟ ไฟฉายขึ้นด้านบนก่อน แล้วก็สลับมาเป็นไฟด้านล่างนี้ แล้วก็ไฟสี่ดวง แล้วก็ไฟสองดวง แล้วก็จะกระพริบดับไปนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับ มันเป็น โหมด demo วิธีการแก้ การปลดล็อกโหมด demo ตอนแรกก็คือจะให้เพื่อนๆเสียบ เอา ยู เอส บี ที่ก้น ของก้นมันนะครับตัวเนี้ย เอาเสียบ เสียบชาร์จกับ power bank ก็ได้นะครับ เสียบไว้สักแป๊บหนึ่งประมาณนาทีสองนาทีแล้วก็ดึงออก แล้วก็จะเป็นโหมดปกติ อ่ะ ทีนี้ เราจะมาลองเปิด ไฟดูเลยนะครับ ก็จะมีโหมดการทำงานง่ายๆนะครับ ก็จะมีสามโหมดให้เราได้ ใช้กันนะครับ เลือกใช้กัน ก็คือโหมดแรกคือเป็น ไฟฉายครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูเมน นี่คือ อย่างนี้เลย ความสว่างก็จะเห็นเห็นกันนะครับ โหมดที่สองเป็นไฟ ด้านล่างก็คือ ไฟทั้งหมดสี่ดวง เอ่อ เมื่อกี้ผมพูดสลับหรือเปล่านะ ด้านบนน่าจะเป็นร้อย ร้อยยี่สิบ ลูเมน ไฟฉายนะ และส่วนไฟ สี่ดวงนี้จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูเมน แล้วเรากดอีกหนึ่งครั้ง ก็จะเหลือไฟทำงานแค่สองดวง ก็คือจะเป็นไฟ เจ็ดสิบห้า ลูเมน ครับ ในแต่ละโหมด พอเรากดอีกครั้งหนึ่งก็จะดับนะครับปึ๊บ ทีนี้ สามโหมดเนี่ยมันจะสามารถหรี่ไฟได้นะครับ สมมติเรา ใช้ไฟตัวนี้คือหนึ่งร้อยห้าสิบลูเมนเราจะลดลงเท่าไหร่ เพียงแค่กดปุ่มค้างไว้นะครับ ปุ่มสีเหลืองด้านบนเนี่ยกดค้างไว้ ไฟก็จะหรี่ลง อ่า แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรมาก การทำงานง่ายๆครับ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
โดยรวมแล้วก็เป็น เป็นไฟที่ใช้งานง่ายนะครับ ไม่ ไม่ยากเท่าไหร่ เวลา อ่า และอย่างหนึ่งตอนที่ผมซื้อมาเนี่ย ผมก็จะ ชอบอุปกรณ์ อุปกรณ์เสริมของเขานะครับ ก็ จะเป็น ปลอกนี่ครับ เป็นปลอกหนังนะครับ ซื้อมา เพื่อความสวยงาม <laughs> แล้วแต่ความชอบของแต่ละ ท่านนะครับ ชอบแบบไหนก็ ซื้อกันได้เลย ส่วนนี้ก็จะเป็นแฉ่งนะครับ ใส่ไว้ด้านบน
It sound right, boy.
จะเป็นประมาณนี้ เวลา นี่ครับ เสร็จแล้วก็ไปแขวน หรือไม่ ถ้ามันสั้นไปเพื่อนก็หาเป็น เอ่อ นี่ครับ เป็นคาราบินเนอร์ตัวเล็ก มาเกี่ยวเพื่อให้มัน นี่ครับ เป็นไง เดี๋ยวลองถ่ายเข้าไปดูใกล้ๆด้วยนะครับ ครับ จากที่เพื่อนๆได้ดู ที่ผมรีวิวไปแล้วเมื่อตะกี้นี้นะครับ เดี๋ยว ผมก็จะมา บอกอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องเกี่ยว กับสถานะ
It sound right, boy.
ไฟนะครับ นะฮะ นี่ ด้านบน ด้านบนเขาจะมีสถานะไฟบอกนะครับ เนี่ยครับ จะเป็นไฟ จะมีไฟบอกสถานะ จะมีไฟทั้งหมดสี่ สี่ สี่จุดนะครับ แบ่งก็จริงๆมีทั้งหมด มีสี่ มีสี่อันนะครับ ก็คือถ้าเวลาไฟมันมีเขียนก็คือถ้าเต็มไฟสีน้ำเงินสี่ดวงก็คือจะไฟเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ รองลงมาก็จะเป็น สามดวงก็จะเหลือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองดวงก็จะเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดวงเดียวก็จะเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ถ้าเหลือสัก เอ่อ ไฟเหลือสัก เจ็ดสิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือสองขีด ประมาณสองขีดก็ชาร์จได้แล้วครับ ก็ ก็เนี่ยปิด แล้วก็นี่เป็น ใช้อย่างนี้ก็เสียบ กับ power bank หรือ power box ก็ได้ครับ แล้วแต่ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็ ส่วน เพื่อนๆท่านไหนมี รายละเอียดหรือ คำแนะนำอะไรนะครับ ก็พิมพ์มาให้ผมข้างใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือจะสอบถามเกี่ยวกับ สถานที่ซื้ออะไรเดี๋ยวผมจะส่วนรายละเอียดเกี่ยวกับ หลอดไฟตัวนี้นะครับ ผมก็จะใส่ไว้ข้างใต้คลิปนี้นะครับ ส่วนราคาหรืออะไรก็ใส่ไว้ใต้คลิปเหมือนกัน ครับ ก็ขอ รีวิว แค่นี้แหละครับ <laughs> ไม่มีอะไรมาก ก็ฝากเพื่อนๆกด ติดตามแล้วก็ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ <laughs> ช่วงนี้ก็สถานการณ์ โควิดนะฮะ ก็ไม่ได้ออกไปไหนก็ ซื้อของมารีวิวกัน <laughs> เดี๋ยวรอปลดล็อกเมื่อไหร่เราไป แคมป์กันนะฮะ ครับผม ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ